คนเช่าที่ยายทำไร่เหรอครับ
เฮานี่ล่ะเป็นคนเศร้าให้
ชมพู่
เออกูเองชมพู่ เจ้าของต้องเฮ็ดงานเฮียนหูงานคันเจ้าของเฮ็ดได้หรือคืนที่ดินให้
เออกูเองชมพู่
ไม่เคยทำอะไรแบบนี้มาก่อนแล้วจะมาคาดหวังอะไรกันนักกันหนาวะ
โอ้ยบักแตงกัว โอ้ยอยากให้น้องทูนหัว
มนรักน้องผักกะแยงเร็วๆนี้ทางช่อง 3 กด 33
เฮานี่ล่ะเป็นคนเศร้าให้
ชมพู่
เออกูเองชมพู่ เจ้าของต้องเฮ็ดงานเฮียนหูงานคันเจ้าของเฮ็ดได้หรือคืนที่ดินให้
เราไม่เคยทำอะไรแบบนี้มาก่อนแล้วจะมาคาดหวังอะไร
กูเองชมพู่ เจ้าของต้องเฮ็ดงานเฮียนหูงานคันเจ้าของเฮ็ดได้หรือคืนที่ดินให้
เราไม่เคยทำอะไรแบบนี้มาก่อนแล้วจะมาคาดหวังอะไรกันนักกันหนาวะ
โอ้ยบักแตงกัว
กูเองชมพู่
ชมพู่
วันนี้นะคะเรามาช้อปปิ้งกันค่ะ เราก็จะมาซื้อ น้ำยาปรับผ้านุ่มหรือว่า อะไรใดๆ ก็ต้องเป็นของ Essence
ชอบกินนี้ นี่ยาดิ ผ้าเรียบ
ผ้าเรียบค่ะส่วน บายแต่ตรงนี้จะเป็นน้ำยารีดผ้าเรียบ แต่เราก็จะตุนไว้ฮะ แม่ชอบอันนี้ใช่ไหม นี่เป็นแพ็คเลยจ้า ปังมาก Yeah.
กูเองชมพู่
ขอบคุณนะคะ Hunty Sour ตอนนี้นะคะมี3สีเลย ตัวนี้เป็นใหม่ล่าสุด ดื้อมาก